ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะ พระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรับส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกหลักสูตรค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ เป็นวันที่พี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม นักศึกษาสถาบันวิชารามมาส่งการบ้านร่วมกันเป็นวันที่ 2 ของช่วงนี้นะคะ ดิฉันดร.นิตยาพรสุรสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อย ชื่อทางธรรมว่าน้องพรฟ้าค่ะ เป็นรองวิชาธิการบดีสถาบันวิชารามค่ะ วันนี้ยินดีมารับการบ้านของพี่น้องร่วมกับพี่น้องอีกหลายท่านนะคะ ท่านแรกดร.ผุษดีเจริญวยเจตเชิญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ผุษดีเจริญวัยเจตค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นยิ่งบุญ ปัจจุบันอยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ อยู่บนที่สูงค่ะ และตอนนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่นะคะ อาจจะถือได้ว่ามีอากาศที่เย็นเกือบตลอดทั้งปีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ช่วงกลางวันก็จะร้อนนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ฟ้านะคะ ใกล้พระอาทิตย์นะคะ ถ้าจะร้อนก็จะรู้สึกร้อนได้มากอยู่เหมือนกันค่ะ ซึ่งอากาศที่เปลี่ยนแปลงบนนี้ค่ะ ก็เป็นพื้นที่ของการฝึกฝนนะคะ ในเรื่องของการปรับสมดุลร้อนเย็นได้ดีทีเดียวค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบนนี้นะคะ ในกิจกรรมทั้ง5อย่างที่เราเหล่านักศึกษาสถาบันวิชารามร่วมเรียนด้วยกันเนี่ยค่ะ ก็ได้ฝึกฝนกันอยู่ค่ะ และก็เชื่อว่าทุกท่านค่ะ ไม่ว่าอยู่ที่ใดนะคะ ก็จะมีโจทย์ของท่านในการฝึกฝนวิชาการพ้นทุกข์5ข้อนี้นะคะ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่พี่น้องของเรานะคะ ทุกท่านก็จะมาแบ่งปันค่ะ สิ่งที่ท่านได้นำวิชาต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปใช้ และก็ ฝึกฝนบอกมานะคะ <laughs> ว่าผลสำเร็จของท่านเป็นอย่างไรเป็นเคล็ดลับวิชานะคะที่จะมาเรียนรู้กันค่ะและผู้ที่มาส่งเองนะคะก็จะมีกระบวนการของการทบทวนธรรมใคร่ครวญธรรมใคร่ครวญเหตุการณ์สภาวะจิตใจต่างๆสภาวะธรรมต่างๆค่ะจนเกิดปัญญามาเล่าสู่กันฟังค่ะยินดีค่ะที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาพบกับตัวแทนทางต่างประเทศค่ะพี่ออนวิภาค่ะเชิญค่ะ
คารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะ คารวะคุณลูกทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะออนวิภากริฟฟิธค่ะชื่อเล่นชื่อออนค่ะชื่อทางธรรมกล้าในธรรมกล้าจนนะคะอายุ53ปีค่ะออนเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ6ต่างประเทศอยู่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ค่ะตอนนี้ที่ออสเตรเลียฝนตกค่ะคุณรู้เชง <laughs> ทางนี้ฝนตกแล้วก็อากาศเย็นนะคะช่วงนี้ใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะที่ออสเตรเลียนะคะค่ะออนก็ เป็นนักศึกษาของสถาบันวิชชารามหลักสูตรอริยปัญญาตรีหลักสูตร7ปีนะคะ ปีนี้ออนก็อยู่ปีที่3นะคะจะขึ้นปีที่4แล้วนะคะค่ะออนก็ได้เข้ามาศึกษาแพทย์วิถีธรรมทำให้ออนเนี่ยได้รับความผาสุกจากการที่เราได้เรียนรู้ธรรมะนะคะเข้าใจเรื่องของวิบากกรรมอย่างแท้จริงแล้วก็ทำให้ ได้นำมาใช้และก็เข้าใจและชีวิตมากขึ้นนะคะจากแต่ก่อนนะเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจตนเองแล้วก็ไม่เข้าใจผู้อื่นนะคะ
พวกพี่ปรับเป็น Windows 11 แต่ ลองเข้าไปที่ซูม
จนปัจจุบันนี้ก็เริ่มเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นจากการได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมะที่ถูกต้องถูกตรงนี่แหละค่ะจนรู้ว่าชีวิตของเราก็ไม่มีอะไรนะคะเราทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปเท่านั้นนะคะค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีที่จะได้มารับฟังการบ้านของพี่น้องนะคะที่แต่ละท่านได้รับโจทย์ไปแล้วก็ไปฝึกฝนแล้วก็ได้นำมาแบ่งปันในวันนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะน้องกุ้งประภัสสรค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อกุ้งประภัสสรวาลีค่ะ อายุ 52 ปีค่ะ เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ1ค่ะ ก็อยู่กรุงเทพนะคะ จะบอกว่าวันนี้รู้สึกยินดีนะคะ ที่ได้มารับฟังนะคะคลังปัญญาอีกวันหนึ่งอะค่ะ จะบอกว่าวันนี้ค่ะ เห็นพี่น้องอยู่กันประมาณหน้าจอประมาณ7ท่านนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับผู้ที่มาในช่วงแรกๆ เพราะว่า พอไม่มีคนถามเยอะอะค่ะพอไม่มีคนส่งการบ้านเยอะอะค่ะ ในรายละเอียดที่น้องจะได้ส่งเนี่ยพี่น้องก็จะได้มีเวลาแซะกิเลสกันนะคะแล้วก็เมื่อวานนะคะมีพี่น้องมาขอจบ7ท่านนะคะพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ขอจบนะคะแล้วเรียนครบแล้วนะคะวันนี้มีโอกาสที่ดีค่ะสาธุค่ะ